ปิดท้ายค่ะไปดูผลงานวิจัยของเยาวชนไทยนะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะคิดค้นแล้วก็พัฒนานวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆหลายชิ้นงานมาจากความคิดง่ายๆแล้วก็สามารถต่อยอดได้ด้วยนะคะติดตามกับคุณชยศมุกดาหารค่ะ
ขดลวดทองแดงที่สามารถส่งกำลังด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าผ่านไปยังตัวรับขนาดเล็กนี้คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบบไร้สายสำหรับเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบฝังในร่างกายของผู้ป่วยโรคหัวใจที่แต่เดิมจะต้องผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ทุกๆ สามถึงเจ็ด ปีแต่นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้โดยไม่ต้องทำการผ่าตัดเพียงส่งผ่านพลังงานทะลุเนื้อเยื่อไปยังเครื่องรับที่อยู่ในร่างกายโดยเป็นผลงานของสามนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
มีปัญหาหลายคนมากเลยครับที่ไม่มีค่ารักษาเราจะทำยังไงที่ว่าเราไม่ต้องผ่าตัดออกมานะครับทีนี้เราก็เลยออกแบบว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะชาร์จแบตเข้าไปไร้สายได้เนี่ยก็อาจจะส่งผลดีต่อ ต่อทางผู้ป่วยเองนะครับ
ส่วนผลงานวิจัยชิ้นนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่เข้าร่วมชมงานไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องจำลองเสียงกดชักโครกนะครับซึ่งหากนำไปติดตามห้องน้ำสาธารณะนะครับที่จะแก้ความเขินอายของผู้ใช้บริการก็จะสามารถช่วยลดปริมาณการใช้น้ำลงได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนลิตรต่อวันครับ จากความช่างสังเกตของนักศึกษากลุ่มนี้พบว่าพฤติกรรมการใช้ห้องน้ำสาธารณะร้อยละเก้าสิบมักจะกดชักโครกหลายครั้งนั่นหมายถึงการสิ้นเปลืองน้ำครั้งละ แปดถึงสิบ ลิตรจึงเป็นที่มาของผลงานชิ้นนี้โดยมีอุปกรณ์หลักที่มีเพียงเซ็นเซอร์สายไฟและลำโพงต้นทุนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแต่ช่วยประหยัดน้ำได้มาก
อ่ะก็ใช้ไฟเยอะไหมต้องบอกได้เลยว่าไม่เยอะถ้าเทียบกับการค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำสิบลิตรกับค่าไฟตรงนี้ซึ่งเวลา standby มันก็จะกินไฟนิดนึง
เหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในสิบของงานวิจัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้จัดประกวดภายในสถาบันเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอย่างหุ่นยนต์วิชั่นตรวจสอบฝาสูบรถยนต์โดยใช้หลักวิศวกรรมย้อนรอยที่สามารถตรวจสอบชิ้นส่วนภายในฝาสูบได้อย่างแม่นยำโดยใช้ต้นทุนเพียงหลักหมื่นจากปกติที่ต้องสั่งนำเข้าไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาทและวันนี้ยังต่อยอดในเชิงพาณิชย์สู่ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์
กระตุ้นให้นักวิจัยให้นักศึกษา คิดผลงานใหม่ๆขึ้นมาสิ่งต่างๆที่น้องๆเขาคิดขึ้นเนี่ยเพื่อออกไปสู่ภาคอุตสาหกรรมให้ได้
การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆโดยคนรุ่นใหม่อาจเริ่มจากแนวคิดเล็กๆหลักการง่ายๆแต่ผลที่ออกมาอาจเป็นนวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้สุรศักดิ์จินตนพันธ์ถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน